สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีตุลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็จะมาคอนเทนต์ในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษคำเตือนหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ แล้วแต่ว่าดวงของใครจะเป็นแบบไหนยังไง เพราะว่านีน่าจะทำนายแบบทั่วไปนะคะ ไม่เจาะจงดวงของใครเนาะ เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตก็พอนะคะ ขอแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใครมาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่าทาโร่ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงกับนีน่านะคะ แบบส่วนตัวคือ แอด นีน่าทาโร่มาได้เช่นเดิมนะคะอ่ะเรามาดูที่พลังงานออราเคิลของคุณ ไกด์ไลน์นำทางชีวิตของคุณบอกว่า ลิ้มรสชีวิตของคุณ อืม เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณจะได้แบบลิ้มรสชาติการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ว่าไกด์ไลน์ให้ประมาณนี้นะคะ มาดู ราศี มีราศี กุม เมษ ตุลนะคะ สามราศีนี้จะมีบทบาทกับคุณนะคะ ในเดือนเมษายน แล้วก็สีที่ถูกโฉลกกับคุณในเดือนนี้จะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ เลขที่เป็นมงคลคือเลขเจ็ด เลขแปด แล้วก็เลขสิบนะคะ อ่ะ โอเค ตามนี้เลย มา มาดูไพ่พระพุทธเจ้ากันบ้างนะคะ ไพ่พระพุทธเจ้านะคะ บอกว่า ตุล คุณทำงานเพื่อคนอื่นมาตลอด อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ขอให้คุณสนุกไปกับ บทบาทของตัวเองนะคะ ทุกคนล้วนแต่มีบทบาทที่แตกต่างกัน คุณกำลังจะหลุดพ้นจากความมืดมิด โลกใบใหม่จะเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้าของคุณ แล้วก็ บอกว่าคุณกำลังสร้างแผนระยะยาวในอนาคตให้กับตัวเองนะคะ ลิ้มรสชีวิตของตัวเอง ลิ้มรสชาติการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ ในเดือนนี้ อ่ะ ก็อันนี้คือคำแนะนำนะคะ คำแนะนำมาก่อนนะคะ อ่ะ มาดูต่อไปเป็นเรื่องของการเงินกันบ้าง อ่า ขออภัยที่มาช้านะคะ ในช่วงนี้เพราะว่าเบรกมา สี่ห้า วัน ไม่น่าจะ ห้า วันเนาะ ก็น่าจะ ห้าหก วันได้ เพราะว่านีน่าไปทำงานนอกสถานที่ แล้วก็คือลงพื้นที่เนาะ ลงพื้นที่ของลูกศิษย์นะคะ เพราะว่าต้องไปดูฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ด้วย แล้วก็ ไปทำบุญนะคะ ที่ต่างจังหวัดด้วย ไปเอาพลังรับพลังบุญจากพ่อปู่แม่ย่านะคะ ที่อุดรนครพนมเนาะ อ่ะ โอเค มาค่ะ ได้พลังเต็มเต็มกันแล้วก็มาเริ่มงานกันเลย การเงิน สี่เหรียญ เก้าไม้เท้า อืม เก้าถ้วย หกไม้เท้า สองดาบ หนึ่งถ้วย หนึ่งไม้เท้า สามดาบ สองเหรียญ สุดท้ายนะคะ การเงิน เจ็ดเหรียญ คือเดือนเมษาเป็นเดือนที่คุณค่อนข้างลังเลมาก กับเงินของคุณ คิดแล้วคิดอีกเออว่าเอ๊ะจะเอาไปลงทุนดีหรือเปล่าวะ <laughs> เหมือนมีใครบางคนอยากจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนไปต่อยอดทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วเผอิญว่าการลงทุนอะประสบความสำเร็จด้วยนะ มีผลผลิตมันงอกเงยขึ้นมาให้คุณแบบได้หยิบได้จับได้ใช้เงินเยอะมากในเดือนนี้แต่บางสิ่งบางอย่างก็ลงทุนได้แต่บางสิ่งบางอย่างก็ต้องชะลอไปก่อนนะคะ เพราะว่า คือลงทุนได้ไหมลงทุนได้แต่ว่าก็ลงทุนแบบพอน้อยๆคือไม่ต้องลงทุนเยอะนะคะในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าบางทีบางคนน่ะอาจจะเอาไปลงทุนในจำนวนที่มหาศาล อย่างเช่น บางคนเอาเงินไปลงทุนทำ ร้านอาหารอ่าธุรกิจร้านอาหารเครื่องดื่มแบบนี้นะคะ หรือว่าเอาไปลงทุนเกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้อะไรประมาณนี้ ก็มีความลังเลลังเลใจมากเลยว่าเออเอาอะไรก่อนดีวะนับหนึ่งนับสองนับสามอยู่ว่าลงทุนอะไรดีแล้วมันจะได้นะคะ ที่มันตอบโจทย์มากที่สุดในในช่วงนี้ ลงทุนอะไรก่อนดีอ่าถ้าลงทุนนะคือบางคนอาจจะแบบเอาไปลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของร้านอาหารก่อนอืมร้านอาหารก็จะต้องใช้ปริมาณในเรื่องของการลงทุนเงินค่อนข้างเยอะแต่ถามว่าผลผลิตที่มันจะได้ได้เยอะเหมือนกัน อันนี้คือน่า เห็นเป็นประมาณนี้นะ ก็พูดไปตามนี้นะ แต่ว่าไม่เจาะจงดวงของใครนะ ต้องบอกก่อนนะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่การเงินคุณนะค่อนข้างที่จะแบบ เอ่อเข้ามาหลากหลายช่องทางมากกว่า สองถึงสาม ช่องทางอย่างแน่นอนนะคะ บางคนมีถึง สี่ ช่องทางนะคะ แล้วก็การเงินจะค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าเงินหมุนเงินหมุนเงินคล่องมากในเดือนนี้นะคะ หมุนเงินคล่อง แล้วก็บางคนนะ อืม การเงิน อาจจะมีอย่างที่บอกมีข่าวดีเรื่องของการแบบได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่คุณวางเอามาอะไรวางวางไว้แล้วอ่ะหลายเดือนที่ผ่านมาเดือนนี้คุณจะได้เก็บเกี่ยวมาในเรื่องของเงิน หรือบางคนน่ะ อืม มีไอเดียทำอะไรเยอะมากเลยนะ <laughs> รู้สึกว่าไอเดียไอเดียล้นล้นมือคุณน่ะไอ้นู่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำคือไอเดียเยอะจริงๆ หรือบางคน ถึงขั้นที่แบบไปดูดวงก็มีเพื่อที่จะ เอ่อ ช่วยในเรื่องของการวางแผนการใช้เงิน เนาะหรือบางคนไปเรียนดูดวงมาแล้วก็เปิดดวงของตัวเองแล้วก็เปิดช่องของตัวเองก็มีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วมันจะเป็นเดือนที่คุณจะได้กอบโกยเรื่องของการเงินด้วยเช่นกัน มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมเรื่องเงิน ถ้าจะระวังก็คือให้ระวังเรื่องของบริวาร อ่ะเรื่องของบริวารเนี่ยนะบริวารคนรอบคนรอบข้างนะคะ ค่า fix เนี่ยจะไม่พูดถึงนะ เพราะว่าเราจะรู้อยู่แล้วว่าต้อง fix อะไรบ้างนะคะ บริวารให้ระวังอะไรบ้างนะคะ เรื่องของการเงิน บริวารเนี่ยก็คือบางทีอาจจะคิดไม่ตรงกันกับเรา อย่างเช่นบางคนนะมีหุ้นส่วน เราจะเอาไปลงทุนไอ้นี้ แต่หุ้นส่วนบอกว่าเออยัง ยังไม่อยากลงทุนอันนี้ อยากเอาไปลงทุนอันนั้นมากกว่าอะไรประมาณนี้ มันจะมีความขัดแย้งกันเป็นประมาณนี้ แล้วสิ่งที่ต้องระวังอีกคืออะไรนะคะ อืม คิดค่อนข้างเยอะมาก ไอเดียเยอะมาก อันนู้นอันนี้อยากทำ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือหลังจากที่คุณลงทุนแล้วให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญา อ่านคู่มืออ่านข้อความที่เราจะไปเซ็นเอกสารสัญญากับใครให้ระวังดีๆนะคะ เกิดความผิดพลาดได้นะคะ อันนี้คือระมัดระวัง ก็คือแบบเรียกว่าตักเตือนนั่นแหละเนาะ อืม การเงินเป็นประมาณนี้นะคะ ในเดือนนี้ อ่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของการงานกันบ้าง อืม การงานต้องบอกก่อนนะว่าจะทำอะไรคือต้องมีส- มีสติมีสมาธิเยอะๆนะในเดือนนี้ เพราะคุณอ่ะจะเผลอติดกับดักของใครบางคนหรือติดกับดักตัวเองได้นะคะ เจ็ดเหรียญ เอ้ยไม่ใช่เจ็ดเหรียญสิ เจ็ดถ้วย สองถ้วย อืม เอ่อ The Hangman อ่า Judgment นะคะ สามถ้วย อืม Strength นะคะ หนึ่งถ้วย สองไม้เท้า เด็กถือเหรียญนะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญ ต่อยอดธุรกิจบางอย่าง ตอนนี้คือคุณมีโปรเจกต์ในสมองคุณเยอะมาก แล้วอยากจะเอาออกมาทำนะคะ ค่อยๆทำทีละอย่างนะ ค่อยๆ ก็ต้องแบบตั้งสติ มีสถา มีสมาธินิดนึง เพราะว่าใครก็ตามที่อยู่ในช่วงเวลานี้คือน่ารู้สึกว่าแบบคุณมีข่าวดีเรื่องของงานอย่างแน่นอน งานคุณจะล้นมือมาก งานเก่ายังไม่ทันเสร็จ งานใหม่จะเข้ามาเยอะมาก ถ้าเป็นนักธุรกิจก็ค่อนข้างว่ามีข่าวดีเรื่องของงานจะเข้าเยอะ หรือถ้าใครที่แบบว่าตกงานอยู่นะคะ ตกงานอยู่แล้วก็รองาน รอการสัมภาษณ์งาน รอการเรียกงานก็มีโอกาสว่าจะมีข่าวดีในเรื่องของงาน แต่ถ้าใครบางคนที่ทำธุรกิจไปแล้ว แล้วก็ในเรื่องของการบริหารงาน อย่างเช่นเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ตาม การบริหารงานพวกนี้ระวังมันจะติดกับดักตัวเองตรงที่คือประมาทชะล่าใจกับเรื่องงาน อืม ประมาทชะล่าใจกับเรื่องงานอย่างเช่นอะไรบ้าง ก็อย่างเช่นคือเราอาจจะไว้ใจทีมงานหรือคนที่ทำงานร่วมกัน หรืออาจจะไว้ใจในเรื่องของ เอ่อ เนื้องาน หรืออาจจะไว้ใจในเรื่องของผลผลิตอะไรประมาณเนี้ย ชะล่าใจ มันเป็นความชะล่าใจ อืม น่ารู้สึกว่ามันเป็น มันเป็นความชะล่าใจที่แบบว่าเราคิดว่าเออเราวางแผนมาดีแล้วแหละ เราบริหารดีแล้วแหละ แต่ แต่สุดท้ายมันลืมเช็ค ลืมเช็คอะไรบางอย่างที่มันแบบเราคิดไม่ถึงว่ามันจะทำให้เราแบบติดกับดัก ติดกับดักเรื่องนั้นได้ เพราะฉะนั้นให้ระวังนิดนึงนะคะ อืม ในเรื่องของบริวาร บริวารในเดือนนี้ค่อนข้างดี support ในเรื่องของการทำงานดีมาก ทำให้งานของคุณนะคะ เอ่อ ออกมาในเดือนนี้ประสบความสำเร็จเยอะ ถ้าคุณมีทีมงานที่มากกว่า สองถึงสาม คนขึ้นไป คุณจะประสบความสำเร็จเรื่องงานเยอะมาก แล้วก็มีงานหลากหลายช่องทาง มีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้แบบกอบโกย เดือนนี้เป็นเดือนที่กอบโกยมากเลยนะ กอบโกยงานมาก ใครที่กำลังนิ่งๆ หรือตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาอะไรดี ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะ ทำเลยค่ะ ถ้ามีใครมาชวน มาชวนให้ไปลงทุน โดยเฉพาะเป็นเพศตรงข้าม ทำเลย ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ระวังอะไรเป็นพิเศษอีกไหม อืม ให้ระวังแค่เรื่องของการบริหารงานเท่านั้นแหละ ที่บางทีการบริหารงานเนี่ยมันเกิดจากตัวเราด้วย เราผิดพลาด อืม ไม่ใช่จากคนรอบข้าง เพราะคนรอบข้างบริหาร คนรอบข้างคอยช่วยดี แต่ว่าตัวเราเองที่ผิดพลาดเองเนาะ ให้ระวังนะคะ เพราะว่าบางทีใจร้อน หวู่วามอะไรประมาณนี้นะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์ในเรื่องของการโยกย้าย แต่ว่าการโยกย้ายมันไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนนี้นะ มันจะมีการดีเลย์ล่าช้านะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆรอไปก่อนนะคะ เรื่องของการโยกย้ายนะคะ อ่ะ มาดูกันต่อ มีทั้งข่าวดีแล้วก็สิ่งที่ต้องเตือนนะคะ ฟังเพื่อเป็นแนวทางก็พอนะ อืม อ่ะ ต่อไปเรามาเป็นเรื่องของสุขภาพกันบ้าง ระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะ สองไม้เท้า Wheel of Fortune แปดถ้วย แล้วก็สามเหรียญ หนึ่ง ระวังเรื่องของกระเพาะลำไส้ แล้วก็คุณจะมีอาการปวดเมื่อย เหมือนมัน เหมือนมันซีก ซีกขวาของคุณจะดูอ่อนแรง ดูเพลีย ดูเหมือนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง แล้วก็คุณจะมีอาการปวดฟัน ลิ้นเป็นแผล เจ็บตรงใต้คาง แล้วก็จมูก จมูก เช่น เป็นแบบคัดจมูกหรือไซนัสอะไรพวกนี้ก็คือระวังบางคนไปเสริมดั้งเสริมจมูกมา บางคนไปทำฟัน ดัดฟันมาอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเรื่องทั่วไปนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวราศีตุลแล้วกันเนาะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ ขอให้ยึดมั่นอยู่ในศีลห้านะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ